เอ้ยเอาไปเอาไปหมดเลยอ่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนชุ่ยรีวิว
ฮะช่วงนี้ฮะ
คนชุ่ยรีวิวไง
เอ้ยไม่ว่าสิรีวิว
ว้าวโอ้
เราจะรีวิวแบบชุ่ยๆกัน
ของโอ้แย่
ก็มาเริ่มที่ figure แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันเนาะ มีสองตัว มีรอนกับแฮร์รี่ มาเริ่มที่รอนก่อนแล้วกันเก็บแฮร์รี่ไว้ก่อน
แกะแกะให้ไป
แกะแกะให้หน่อยดิกูแกะไม่ได้
มึงมองเอาแต่มองหน้ากล้อง
อ่า เออแต่กูแกะของแม่มาดูแล้วแต่ยังไม่ได้แกะออกจากห่อซึ่งเออกูรู้แล้วมันเป็นยังไงข้างใน
จริงเหรอ
นี่รีวิวมาแล้ว
ข้างในเป็นอย่างนี้ เป็นแยกชิ้นมาให้ อันนี้เป็นส่วนตัวของรอน ส่วนตัวคิดว่าทำออกมาได้ได้สวยนะ ด้วยความเป็นแฟนแฮร์รี่แล้วอะใครเป็นแฟนแฮร์รี่ก็คอมเมนต์บอกว่า
บอกว่าหน้าตามันออกมาจากอ่าแตกต่างจากนิยายสิ้นเชิง
ใช่ หน้าตาจะไม่เหมือนในนิยายนะ แต่ก็มีความคล้ายอยู่
สักวันกูจะเอาของแม่กูไม่รู้ไอ้สเต็ปกับแกะนั่นน่ะออกมาข้างในแบบโอ้ย
สเนปกับเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเหรอ
เออแตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยเว้ย
อ่ะ อันนี้เป็นหัวของรอน อุ้ยสว่างมาก แต่ก็ยังมีรอย ค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ย อุ้ยทำไมของแฮร์รี่มันดูเยอะกว่าจังเลย อ๋อ เท่ากันนี่หว่า
เอากันมีเพราะไอ้นี่ไงผ้าคลุมแฮร์รี่แล้วก็นก
อ๋อ มีผ้าพันคอด้วย นี่ อันนี้คือหน้าตาแฮร์รี่ ส่วนหัว อันนี้ส่วนตัว ส่วนตัวจะมีพิเศษคือมีนกฮูกของแฮร์รี่ด้วย ชื่อว่าเฮดวิก ใครดูแฮร์รี่ก็จะรู้จักแล้วแบบมันน่ารักมาก นกฮูกตัวนี้
ได้บอก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย รูไม่เหมือนกันว่ะ
นี่
กูต้องไปเหลาเองไหมเนี่ย
แม่งทำรูเหลี่ยม
ไหนไหนลอง
เออมันรูเหลี่ยมแต่ไอ้ที่เสียบอะมัน มันไม่เหลี่ยม
ลองใส่ดูดิ
มึงเห็นลงมา
อ่าลองใส่ใช้ไดเป่าก่อน
ใช้ไดใช้ไดเป่าต้องใช้ไดเป่าตรงเนี้ยให้มันอ่อนตรงเนี้ยให้มันอ่อนก่อนแล้วใส่เข้าไปเฮ้ยหมุนเหรอ
หมุนหมุนหมุน นี่ อ่านี่ทุกคนนี่จะเป็นโมเดลแฮร์รี่ที่ต่อเสร็จแล้วก็
เฮ้ยสองหนึ่งหกข้อมึง
สวยนะ
มีปัญหาตรงข้อต่อหัว
ใช่มีปัญหาตรงข้อต่อหัวนิดนึงที่รูมันรูกับที่เสียบอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ต้องใช้ได
เออต้องต้องใช้ไดร์เป่า ไม่ได้ก็พยายามยัดไปนิดนึง อันนี้นะทุกคน
ของแถมเหี้ย
เป็นของแถมจากฟินิกซ์ คือใครที่ซื้อของจากฟินิกซ์ครบ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ สามารถแลกเป็นอันนี้ได้ ก็คือเป็นแฟ้มใส่การ์ด รูปลายอนิเมะต่างๆ ซึ่งผมอ่ะเลือกเป็นรูป เอ่อ School of the Elite อ่ะทุกคน และอันเนี้ยก็เป็นของที่แถมได้มาจากที่ไปซื้อ figure แฮร์รี่พอตเตอร์มาเนาะ ซื้อครบเท่าไหร่ไม่รู้มันจะได้ของแถม จะได้เป็นพวงกุญแจรูปชอปเปอร์ บูมเป็นอุซป อ่ะต่อไปเป็นของที่เรียกว่าตัวต่อไม้ อันนี้จะเป็นตัวต่อรูปของไอเฟลเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปเรือ เห็นลุงขายเขาบอกว่าต่อง่าย
คืออะไรวะน่ะ
ไม่รู้ว่าต่อง่ายจริงหรือเปล่า
อันไหนอันไหน
อันนี้ลุงเขาบอกว่าต่อง่าย
อ่ะอันนี้ง่ายกูต่อมาสี่ห้าตัวแล้วอยู่บ้านใหญ่
จริงเหรอ
เออ
ตัวข้างหลังมันจะเป็นตัวไม้อย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีสีเขาเขาบอกว่าที่มันง่ายเพราะมันมีสีให้
มันเป็นร่องเป็นร่องเสียบร่อง
เออ
ต่อร่องต่อร่องต่อร่องก็จะเป็น
ต่อร่องต่อร่องไปเรื่อยๆแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น Tyrannosaurus อันนี้คือที่อยากได้เพราะว่าที่มันต่อง่ายนะ แต่เพราะว่าชอบไดโนเสาร์ส่วนตัวเว้ย อันนี้เป็นกล่องสุ่มจากฟินิกซ์ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือของบูม อย่างแรกที่บูมสุ่มได้ก็จะเป็น อันนี้เลย เป็นแผ่นรองเมาส์จากเดทอะไรนะ เป็นตัวละคร
เอก ของคนที่ดูเด่นอะไรคุรุมิ
อ่า ไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยวให้บูมเป็นเก็บไว้ สิ่งต่อไปที่ได้คือแฟ้ม อันนี้ก็เป็น พวงกุญแจ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายของจากกล่องสุ่มเป็นการ์ดจากเรื่อง
แมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ
การ์ดที่แบบเออมาจากนิยายตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่มีเมะต่อไปเรื่องนี้ Bunny Girl Senpai Siesta จากเรื่องนักสืบตายแล้ว ชื่อญี่ปุ่นก็คือว่าเออทันเทโนโมชินเดรุก็ถ้าเกิดใครชอบเรื่องนี้ก็แบบมาคุยกันได้ว่าเฮ้ยชอบเรื่องนี้นะ เพราะส่วนตัวก็ชอบเหมือนกัน อันนี้เป็นของแถมจากฟีนิกซ์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ที่มีให้เลือกระหว่างการ์ดตัวนี้กับที่คั่นหนังสือบูมยังมีเออเป็น
เป็นผ้าผ้าใช่ปะเป็นผ้าแขวน
ใช่เป็นภาพแขวนที่เดี๋ยว insert รูปขึ้นให้ ของชิ้นสุดท้ายของทั้งหมดแล้ว
คือ
การ์ดจากเรื่องสลามแล้วเขาบอกว่าในกล่องจะมีแถมการ์ด เอส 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 ให้ใบหนึ่งเราได้เป็น มิลิมนาวาและครั้งนี้เราจะมาเปิดกันด้วย เพื่อให้คลิปมันไม่สั้นเกินไป ที่ซื้อมามีทั้งหมด สามสิบสอง ซอง จะมี ยู อาร์ หนึ่งใบ เอส เอส อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็ เอส อาร์ อีก สอง ใบ ในซองทั้งหมดมันจะมีรวมทั้งหมดอยู่ สี่ ใบนะ ยู อาร์ ก็ได้เป็นไอหัวหน้าหมู่บ้านกอบบินน่ะนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นเอเลน ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด เอส อาร์ ที่เป็นเอ่อเกลือ แล้วก็เกลือก็ช่างมัน อ่ะมาเปิดกันสองคนดีกว่า
อืมอ่าใช่
เอาแล้วมันอันนี้มันมีสามใบวะ
เฮ้ยใจเย็นเลย
หรือว่ามัน secret อ๋อ มันติดกัน ขอโทษ เอส เอส อาร์ นี่เป็นลูกศิษย์ของริโมรุเออ มันครบทั้งห้าคนเลย ใช่
ชิอุ่นแม่งดีใจตายห่าเลยเฮีย
อ่ะ ไปต่อไป เฮ้ย เป็น ยู อาร์
โซเอครับ
อ๋อ ชื่อ เออ ชื่อโซเอเอา
ไม่กิน
โอเค บูมไม่กินผัก ไม่ตัดด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย
อ่ะ ใบแรกเป็น อ่ะ ได้ซ้ำเป็น
โซเอ
โซเอซ้ำเนาะ อ่ะ เฉีย เล็กเละหมดแล้วเป็นต่อไปเป็นมิลิม มิลิมนะว่าเป็นเป็น ยู อาร์ แล้วสวยมากจริงๆแม่งสวยกว่า เอส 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 อีกนี่สวยมาก ต่อไป เอส อาร์ เฮ้ย เอ็กซ์ พี เบลดูโดล่าเนาะ
จำได้ว่ามันมีมากกว่าเอ็กซ์
เชี่ยโคตรเท่
พี อะไร เฮ้ยยูนะอันนี้น่ารัก
เฮ้ย เอส พี โอ้ เฮ้ยนี่สวย
โอ้โหแพ้ยับเลยสัส
ไอ้นี่นี่นี่
เฮ้ยว่ะ
เนี่ยลังกา S S P
ลังก้า
เฮ้ยนี่
คนไหนเฮีย
สวยสวยนี้ หายากเก็บ
โอ้โห โอ้โหได้
เอ ส อาร์
มันเปิดเป็นคู่วะ
อุ้ยยูอาชูนะก็สวยอันนี้เก็บอันนี้เก็บ
แต่พี่เอาไปเถอะ
อันนี้หัวหน้ากอบบิน ยู อาร์ ซ้ำไอ้เหี้ย ไอ้กู
อูน
โอ้
มั่วแล้ว
ถ้าใครที่ดูจนจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากคุยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวมาตอบ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย